ลองมาไลฟ์ดู มาไลฟ์แป๊บเดียวละค่ะ เดี๋ยวจะไปทานข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็ ฝากกันตั้งแต่หัวไลฟ์เลยแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อใครเข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ก็ฝากติดตาม YouTube นะคะ เพราะว่ามันยังไม่กระเตื้องเลยตอนนี้ วันอาทิตย์ไม่มีเรียนหรอ เพิ่ง present งานเสร็จค่ะ วันนี้มี present งานค่ะ ก็เลย ตอนนี้เรียนผ่านโซเชียลนะคะ ก็ เลยจะบอกว่า ฝากติดตาม YouTube ค่ะ D U A N G K A O ค่ะ ฝากไว้แล้วก็ออกไปก็ไปกดติดตาม YouTube ด้วยค่ะ ฝากติดตาม YouTube นะคะ เพราะว่าใกล้จะลงแล้วค่ะ ฝากแชร์ด้วยค่ะ ให้มันแบบว่าใจชุ่มชื่นหน่อย ให้มันชื้นๆหน่อยนะคะ ก็กดกันเยอะๆนะคะที่ YouTube นะคะ เพราะว่าเห็นว่าที่เพจก็น่าจะกดกันไว้แล้วนะคะ YouTube มีสองอันนะคะ มี YouTube ชื่อเพจลิเกคณะดวงเก้าสาวพ่อแก่ กับตัวที่เก้าให้ไปกดเพิ่มนะคะ ที่เก้าจะลงนะคะ ที่เป็นรายการเล็กๆน้อยๆของเก้านะคะ ชื่อ YouTube ว่า D U A N G K A O ค่ะ น้องฟ้าฝากแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ ฝากแชร์ YouTube ด้วยค่ะ อ่า เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่ง present อ่ารายงานนะคะของวิชาบัญชีนะคะ ซึ่งไม่อยากเรียนแล้ว เรียนบัญชีจบบัญชีมาก็ไม่อยากเรียนแล้วนะคะ ขอบคุณพี่เล็กด้วยที่พิมพ์ไว้ให้นะคะ ชื่อ YouTube ตามนั้นเลย ให้มันแบบกระเตื้องใจชุ่มชื่นหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะไป อ่า อ่าลงให้นะคะ แล้วก็เอ่อ present งานไปก็ รอดไปแล้วนะคะ รอดไปแล้วก็เหลือปรับแก้ในเล่มรายงานนิดๆหน่อยๆก็จะส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้เพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนๆที่น่ารักแล้วก็อาจารย์เจ๋งมากนะคะ ก็เลยจะบอกว่า อ่า ตอนนี้นะคะก้าวก็ เอ่อ เปิด เปิดรับ นะคะ เปิดรับ เปิดรับน้ำพริกรอบที่สาม แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะโพสต์อีกทีหนึ่งนะคะ เปิดเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็คือทำอะไรก็ต่อเนื่องไปเลยแล้วกัน เพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้หยุดแล้วก็มันจะช้ามากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบ ไปรับแล้วก็เราก็มาพะวกพะวงแบบมันไม่มีเวลาง่ายๆ มันทำไม่ไหวอ่ะ มันไม่มีเวลาเพราะว่าไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวเหมือนบางทีเมื่อวานเนี้ย หรือว่าบางคนอะไรเงี้ยนะคะ ถามหรือว่าอะไรมาก็ก็แชร์เป็นหน้าเฟซไปเกี่ยวกับสครับนะคะอ่ะแล้วก็น้ำพริกก็คือเพิ่งเปิดนะคะเพิ่งเปิดวันนี้นะคะสำหรับคนที่จองมาก่อนล่วงหน้าเท่ากับก็คือเพิ่งเปิดวันนี้นะคะ ที่อ่าได้ล็อกข้อมูลไว้ทั้งที่อยู่จะส่งหรือคนที่จองจำนวนว่ากี่เซตกี่เซตไว้นะคะ ก็คือว่าก้าวได้ทำการแบบว่าจดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะ ค่อยๆทยอยทำส่งให้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปโพสต์แล้วเปิดก่อนหน้านี้มันทำไม่ทันจริงๆ แล้วมันก็ทำไม่ไหว เพราะว่าก้าวต้องทำเองนะคะก้าวต้องทำเอง เพราะว่าของกินเป็นครั้งแรกในการขายของกิน ก็คืออย่างที่บอก ขายอยากขายนะคะแล้วแต่ว่าก็ขายตามออเดอร์ค่ะตามขายตามออเดอร์มีออเดอร์มาก็คือเปิดรับมีออเดอร์มาก็คือทำไม่ได้ว่าแบบเปิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำหลายๆอย่างด้วยสลับกันไปนะคะก็ไม่ได้ว่าโอ๊ยแอคจังเลยหรืออะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณสำหรับคนที่อยากชิมอยากอุดหนุนอยาก support อยากให้กำลังใจดวงเก้านะคะในการทำของกินกับน้ำพริกเผาคุณยายดวงเก้าเป็นครั้งแรกนะคะก็ ฝาก ติดตามกันไปเรื่อยๆก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาไปนะคะแล้วก็รับทุกคำติชมนะคะก็ คือต้องใส่ใจแล้วก็ต้องลงรายละเอียดนิดนึงอะค่ะก็เข้าใจอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของของกินแล้วก็ค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็อะไรที่ผิดพลาดเอ่อก็ต้องขอขอโทษด้วยสำหรับเอ่อถ้าเกิดมีอะไรที่มันผิดพลาดจะค่อยๆปรับปรุงไปนะคะในเรื่องของของกินแต่ส่วนในเรื่องของสครับนะคะก็เนี่ยค่ะสครับเก้านะคะก็คือถ้าใครที่อยากรู้ว่ากาแฟดียังไงขมิ้นดียังไงนะคะ อ่าก็เข้าไปดูที่เพจ The ดี เค Beauty นะคะเพราะว่าเพจนั้นจะเป็นเพจที่เอาง่ายๆเป็นเพจทางการเป็นเพจมาตรฐานดั้งเดิมเลยล่ะหลายปีแล้วนะคะกับการที่ก่อนหน้านี้ขายตัวที่เป็นเซรั่มนะคะของ The ดี เค นะคะซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วก็ตอนนี้มีแต่ตัวสครับส่วนคนที่รอเซรั่มตัวใหม่ก็ต้องรอนานมากๆเลยล่ะคือว่าไม่มีกำหนดเลยล่ะตอนนี้นะคะก็คือว่าใช้สครับไปก่อนแล้วก็มาแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับสครับนะคะอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากเพราะว่าหิวข้าวมากเลยเดี๋ยวไปทานข้าวเพราะตอนนี้ก็บ่ายโมงสิบเก้านาทีแล้วเดี๋ยวมีอย่างอื่นทำอีกนะคะก็อธิบายตัวนี้ก่อนแล้วกันสองสองตัวนี้นะคะเป็นเนื้อครีมนะคะ แล้วก็สำหรับสองตัวเนี้ยเป็นเนื้อแบบเหมือนเป็นแนวสปาเลยนะคะเป็นกลิ่นแบบสปานะคะแล้วสำหรับสองตัวนี้สามารถดูข้อมูลได้ที่เพจ The ดี เค หรือว่า ไอ จี The ดี เค Beauty The ดี เค underscore beauty นะคะมีทั้งเพจแล้วก็มีทั้ง ไอ จี นะคะสามารถสั่งได้เลยสำหรับสครับส่งได้ตลอดเวลาไม่ต้องรอเหมือนน้ำพริกนะคะน้ำพริกเป็นของกินก้าวทำเองจะต้องใส่ใจรายละเอียดนิดนึงแล้วก็ใช้เวลามากแล้วก็แจ้งไว้ให้ทุกคนทราบนะตรงนี้เผื่อใครมาดูไลฟ์ย้อนหลังว่าก้าวทำหลายอย่างนะคะไม่ได้ทำอย่างเดียวนะคะคือแม่ค้าเนี่ยก็อยากขายนะคะอยากขายเพราะว่าหาตังเรียนนะคะเพราะว่าเรียนปอโทไปด้วยในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะก็มันก็เนาะทุกคนก็อยู่ในภาวะแบบนี้ก็อยากขายอยากหาตังแต่ว่าทำที่ตัวเองทำไหวเพราะว่าเราจะได้มีเวลาใส่ใจแล้วก็ลงรายละเอียดในการทำในแต่ละอย่างนะคะอันนี้ส่งได้ตลอดเลยสำหรับสครับสองตัวนี้แล้วก็ในการใช้นะคะก็คืออาบน้ำใช้แทนเอาง่ายๆสำหรับสำหรับคนที่ รู้สึกว่ามันยุ่งยากไหมใช้ยังไงไม่เป็นเลยในเรื่องการดูแลตัวเอง ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะไม่ยากเอาเป็นว่าไม่ต้องคิดเยอะ เปิดสครับ ราดน้ำ เปิดสครับนะคะ ขึ้นมาเปิบ นี่นะคะแล้วก็ ปุ๊บคุณจะควักคุณจะใช้ช้อนตักคุณจะยังไงก็ได้นะคะแล้วก็ถูถูถูทาเหมือนคุณอาบน้ำเลยแต่ว่าคุณก็เพราะว่ามันง่ายมันเป็นเนื้อครีมนะคะก็คือคุณก็ถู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 หน่อยเหมือนคุณอาบน้ำอะค่ะ นั่นแหละแล้วคุณก็สามารถที่จะล้าง แล้วก็ขึ้นได้เลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำให้ตัวคุณแห้งมันก็ยังหลงเหลือความชุ่มชื้นให้กับผิวคือมันเหมือนคุณใช้แทนอาบน้ำก็ได้ถ้าคุณรู้สึกว่า ครั้งเนี้ย เอ่อเช้านี้หรือสายนี้เย็นนี้คุณรีบคุณขี้เกียจแบบว่า ต้องมาล้างอีกอะไรเงี้ยมันก็คือใช้แทนการอาบน้ำแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าใช้แทนแบบ ครีมอาบน้ำหรืออะไรเงี้ย มันสะอาดมากๆกว่านั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันมีเม็ดเม็ดสครับด้วยแล้วมันคือมัน มันก็คือเป็นการขัดเหมือนก้าวบางทีก้าวล้างน้ำก็คือแบบก็คือเนี่ยเอาตัวนี้อาบน้ำเลยเอาสครับอะ อาบน้ำเลยมันก็ได้ทั้งเป็นการอาบน้ำเพราะว่ามันขัดขี้ไคลขัดเซลล์ผิวเก่าขัดอะไรเงี้ยชำระล้างสิ่งสกปรกอยู่แล้วอะเพราะว่ามันคือการขัดแต่การขัดของก้าวคือมันมันเป็นเนื้อครีมอะที่มันแบบอ่อนโยนก็แทนการอาบน้ำไปได้เลยจบ ก็คือคุณอาบน้ำยังไงคุณใช้สครับอย่างนั้นจบนะสำหรับคนที่คิดว่าสครับใช้ยังไงทำยังไงคุณอาบน้ำยังไงอะ เวลาคุณอาบคุณทำยังไงแล้วก็คุณก็สามารถจะมีฟองมีอะไรที่จะมาถูตัวเนี้ยก็ได้คือคุณอาบน้ำยังไงคุณใช้สครับอย่างนั้นจบนะคะอ่ะโชว์ให้ดูสีของกาแฟกินี่ขมิ้น อืมจบไปนะสครับอุ้ยตายแล้วคุณแม่คุณ ขอโทษค่ะแล้วก็อ่ะจบไปสำหรับเรื่องสครับเข้าไปดูที่ The D เอ่อ The ดี เค Beauty Page นะคะแล้วก็สั่งที่ ไลน์ at ดี เค underscore ดี เค จบนะคะสำหรับสครับแล้วก็สำหรับเอ่อน้ำพริกเผานะคะซึ่งมีออเดอร์ที่ออเดอร์มาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ตีมาไว้เป็นรอบสองเอ้ยรอบสามเป็นออเดอร์ขอโทษรวนเป็นออเดอร์ที่สามนะคะสำหรับน้ำพริกเผาคุณยายดวงเก้าสำหรับคนที่ยังไม่สั่งเมื่อสักครู่นี้เห็นพี่กันนภัทรเข้ามาดูนะคะพี่ทนายนะคะก็ หลายๆคนสวัสดีด้วยแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะแล้วก็ รอบสามเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวโพสต์อีกทีนึงนะคะแล้วก็จะรับในจำนวนที่รับไหว นะคะแล้วก็อาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่าบอกเลยว่าก้าวทำหลายอย่างแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะอย่างที่บอกเน้นย้ำเหมือนเดิมนะคะก็นักศึกษาคนนี้นะคะก็กำลังศึกษาอยู่ซึ่งก็จะรอดไม่รอดก็จะพยายามให้รอดให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยนะคะก็ ยังต้องการแบบหาตังค์อยู่นั่นแหละแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support นะคะแบบอุดหนุนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะอะไรเงี้ยก็ติดตามด้วยแล้วกันนะคะเปิดแล้วเดี๋ยวจะรับ จำนวนจำกัดเท่าที่เรารับได้นะคะสำหรับออเดอร์สามนะคะสำหรับน้ำพริกเผาคุณยายดวงเก้านะคะเพราะว่าก้าวต้องทำเองนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็หลังไลฟ์นี้คนที่ดูแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะกดติดตามที่ YouTube D U A N G K A O ด้วยนะคะ YouTube นะคะกดติดตามด้วย นะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันแล้วก็เดี๋ยว ไปทำอย่างอื่นก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวคอยไว้พบกันใหม่ขอบคุณที่เข้ามาชมในช่วงเวลาบ่ายกว่าๆนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยสู้ๆนะคะในการทำงานการเรียนการใช้ชีวิตนะคะสครับใช้แล้วรู้สึกดีมากผิวนุ่มมากๆอาจจะไม่ได้อ่านชื่อทุกคนนะคะแต่ว่าเห็นทุกคนเลยนะคะที่พิมพ์เข้ามานะคะ เนาะ เห็นทุกคนเลย เห็นทุกคนเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อือหือ ชุดสวย ชุดสวยสวยเหรอ อ่า ไฟนะไฟ <laughs> ชุดสวยก็เพิ่ง present งานเสร็จตอนนี้ที่ที่กล้าบอกว่าเรียนเรียนเรียนนี่คือเรียนออนไลน์นะคะ เพราะว่ามหาลัยอะไรก็รู้ๆอยู่เนาะเขายังไม่เปิดนะคะ ก็มีการ present งานไป ซึ่งเป็นวิชาที่เราไม่อยากเรียนแล้ว แต่เราก็ต้องเรียนนะคะ แล้วก็เพิ่ง present รายงานบัญชีไปนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำอย่างอื่นก่อน สวัสดีทุกคนเห็นเห็นทุกคนนะคะ เห็นทุกคนเลยเห็นพี่หน่อยด้วยนะคะ พี่หน่อยซันอะไรเนี่ยจำได้จำได้ แล้วก็เห็นทุกๆคนเลยนะคะ โอเค ฝากตามนี้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเผื่อว่าถ้าทุกคนติดตาม YouTube ไปแล้วอ่ะ เผื่อแบบอยากร้องพงร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ย ก็จะเอาลง YouTube นะ ถ้าไม่ติดตามก็ไม่ได้ฟังเนาะ ไม่เจอกันเนาะ <laughs> เพราะว่าบอกบ่อยมาก แล้วก็ฝากแชร์กันแน่นๆเลย หลังไลฟ์นี้ฝากแชร์แน่นๆเลยนะคะ จะได้ลงทั้ง ไอ จี ทั้ง YouTube ให้นะคะ มีรายการเล็กๆด้วย ซึ่งมีอะไรอยู่ในคลิปนั้น แล้วก็มีอะไรที่แบบอยู่ในรายการเล็กๆของก้าวนั้น ถ้าไม่ติดตามคุณก็จะไม่รู้สิ่งนั้น <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ อย่าลืมสั่งสครับ เดอะดีเคด้วยที่สำคัญนะน้องฟ้านะคะอ่าหลายๆคนสั่งด้วยเพราะทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดี ไม่ได้พูดว่าดี เพราะว่าตัวเองขายนะคะ ดีก็คือส่วนตัวเลยคือดีจริงๆนะคะ โอเค ลองแล้วกันทั้งผู้หญิงผู้ชาย คุณอาบน้ำยังไงใช้สครับแบบนั้นตามนั้นเนาะโอเค สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ